ถ้าไม่เจอเขาเราก็ไม่ได้แวะหรอก
ใช่ก็ลุงจะขึ้นไปหานู่นอย่างเดียวเลย <laughs> ดูนะก็เขาตามมานี่เหมือนกันดูเลยอันนู้นน่ะ
เพิ่งมาครั้งแรกเลยอ่ะ ครับ
ครั้งแรกจริงๆเหมือนกัน <laughs> กับตกเรืออย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมลุง ครับเดี๋ยววันนี้หนึ่งต้องลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวปลาเขาตกต่อกันนะครับผมเขาจะรอหัวน้ำขึ้นกันนะ โอเค เฮ้ยปลาเขาได้ไป4ตัวนะครับเขาเป็นท็อปนะครับตอนนี้
ครับผม
น้าหนึ่งได้มา2ตัวน้องมิกได้มา1ตัวนะครับ มา เดี๋ยวลมมันแรงเสียงลมด้วยขอโทษด้วยนะครับผมบ๊ายบาย